ฮะ เครื่องตัดไดคัท Z สาม มีกล้อง CCD แล้ว
ใช่ค่ะ เครื่องตัดไดคัทระบบฟีดอัตโนมัติ Z สาม มีกล้อง CCD แล้ว ซึ่งตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ servo motor การทำงานของเขาไวและมีเสียงเงียบมากแบบนี้เลยค่ะ สั่งงานง่ายด้วยหน้าจอทัชสกรีนค่ะ รุ่นนี้มีกล้อง CCD อ่านมาร์กได้อย่างแม่นยำ และสามารถแยกไฟล์งานด้วย คิว อาร์ Code ได้อีกด้วยค่ะ มีแกนล็อกวัสดุถึง สอง ชั้น ช่วยให้งานไม่เอียงและกันวัสดุโก่ง พูดไปเยอะขนาดนี้คงยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปตัดงานจริงกันค่ะ เครื่องรุ่นนี้แรงโกนตัดสูงถึง หนึ่งพัน แกรัม ความเร็วตัดสูงถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตรต่อวินาที ตัดได้ทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตัดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้ค่ะ เสร็จแล้วงานตัดออกมาได้ตรงตามต้องการเลยค่ะ แถมยังไวอีกด้วย
ประหยัดแรง ประหยัดเวลา และวัสดุ
คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ หากใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ